ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งนี้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของ ของนาบนค่ะ ค่ะนาบนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าผีเจ้าเจ้าที่เจ้าห้องเนาะค่ะ ค่ะนำมาหานาบนค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมัก เลขอายุของนาบนเพิ่นว่าเนาะค่ะ มันสิออกไวๆเพิ่นว่าเนาะนาบนเนาะ
อืมวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของนาบนสิเป็นแนวไรเฮากลับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของ นาบนค่ะ สวัสดีค่ะนาบนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนาบนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับนาบนค่ะ ค่ะนาบนเพิ่นฝันเนาะค่ะ กับพอดีมาพอเพิ่นอยู่เฮือนเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนาบนค่ะ ฝันจังใดนาบน
ฝันว่าอันเขาว่า เลขมัน จะไปซื้อตัวไก่เดือเขาว่า นั่นมันตัวเก่าอยู่นะว่า
ค่ะนาบนเห็นไผเว้า
นี่เขาบอกกันฝัน
เป็นเป็นผีหรือเป็นคนเว้านั่น
นี่จะเสียง
นี่แต่เสียงออกมา
อืม นั่นมันตัวเก่าเลยนะว่า
คือสิเป็นผีแหละเนาะ
คือว่าเป็นผีเนาะ
อืม
เห็นจักคนล่ะ เสียงนั่นเสียงจักคน
สองคนเสียงผู้ชายสองคน
เสียงผู้ชายสองคน
อืม
ค่ะนาบนไปหยังจังได้ยินเสียงผีเว้า
คือจังนอนอยู่งานนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นว่าจะไปซื้อตัวอื่นตัวไก่น้ำตัวเก่าเลยล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าอยู่เฮือนให้ยินเสียงเขาเว้ามา
บัด อืม อืม เขาบอกมา บ้านเพิ่นอันอีกผู้หนึงถามอายุเจ้าได้จักปีแล้วเพิ่นว่า
อืม เพิ่นถามกัน
บ่เพิ่นถาม
เพิ่นถามนาบนนะ
อืมห่วย
โอ้ ถามนาบน
ห้าสิบสามอย่างห้าสิบสี่นี่ละตัวมันสิออกเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจังซี่
อืมเขานั่น บ้านอีกผู้หนึงเพิ่นว่าโอ้ยก็ตัวข่อยมากอีหลีเพิ่นว่า
อืม เพิ่นนึงนั่นว่า
อืม
เพิ่นเฒ่าบ่
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงแต่เสียงก็บ่เฒ่าบ่
อืมประมาณกลางคนนี่ล่ะ
อ๋อประมาณกลางคน
โสเพิ่นเพิ่นโสอ่อนเพิ่นว่านี่ละตัวมันสิออกเพิ่นว่า เรียกตัวข่อยมักนะห้าสามห้าสี่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบอก
อืม
ค่ะ
บ้านนี้ก็เลยว่า มันสิออกหยังสิออกดูแท้ว่า โอ้ยมันสิออกนี่ละค่อยไว้นี่เพิ่นว่า วันที่หนึ่งนี่ล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
โอ้ ไวๆนี่เพิ่นว่าแต่ว่าวันที่หนึ่งยังอีกเคิง
อืม อืม
ค่ะ
วันที่หนึ่งนี่ล่ะ
เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดเพิ่นก็เลยว่าอั่น อย่าลืมเด้อล่ะเจ้าก็ซื้อนำแน่ล่ะเพิ่นว่าโอ้ยข้อยบ่มักเลขว่า โอ้ยซื้อโลดเพิ่นว่า
อืม
บ่มีแนวสิเสียหรอกเพิ่นว่า
ค่ะ
เสียมาหลายแล้วล่ะเพิ่นว่า ลงทุนมาแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
อ๋อ
ซื้อแม่มาโลดเพิ่นว่า
ค่ะ
เออสวัสดิ์ข้อยก็สิซื้อคือกันล่ะว่า
ค่ะ เพิ่นบอกให้ซื้อบ่ติ
อืมเพิ่นเพิ่นบอกให้ซื้อซื้ออายุเจ้านั่นล่ะเพิ่นว่า เพิ่นละว่าจังซั่น
อืม
ซื้ออายุเจ้านั่นล่ะห้าสามห้าสี่เพิ่นว่า เออว่าซั่น
ห้าสามห้าสี่
อืม ก็เลยอั่น
ห้าสามห้าสี่
อืมห้าสามห้าสี่ เพราะว่า
อ๋อ
อายุห้าสิบสามอย่างห้าสิบสี่ นี่ละมันตัวมันสิออกไวๆนี่เพิ่นว่าวันที่หนึ่งนี่ล่ะเพิ่นว่า
แต่ว่ากันยังอีกลุ้นเพิ่น
ค่ะ
อืม
ว่าไหวเนาะ
อืมไม่ไหว
ค่ะ
ค่ะ
บ้านบอกกันพูดคุยกันก็เลยหูเมื่อขึ้นมาอ้าวฝันตัวนี้ว่ะ
ค่ะ ค่ะขอโทษขออภัยเนาะค่ะ มาหาน่ะบนคำ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ้าน
ค่ะเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ้านค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นเนาะ
ก็เลยเสด็จขึ้นหูเมื่อ
ค่ะ
บัดมันปวดอันปวดฝีแห้งหูเมื่อขึ้นมาโอ้กูฝันตัวนี้
โอ้น่ะบนเป็นฝี
อืมสามโมง
อืมค่ะ
สามหัวเนาะ
อืม
สามหมอแต่ว่าน่ะบนคุยนี่คุยกับเสียงปริศนาเป็นเสียงผู้ชาย
มะ เออเสียงผู้ชายทั้งสอง
เป็นเสียงผู้ชายสองคนเนาะ
อืม
ค่ะ คุยกันมาคุย คุยกันเรื่องเรื่องเลขมาก
อืมเลขเลขมากเพิ่นว่านี่ละทุกคนมักหาสามหาสี่นี่ละเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
ก็ก็อย่าลืมซื้อเด้อเพิ่นว่ามันจะออกไปไวละเพิ่นว่า
เพิ่นบอกนะบนสื่อพร้อม
อืมบอกซื้อเพราะบาดนี้ก็เลยหูมาขึ้นมาโอ้ยฝันด้วยบาดนี้ปวดก็ปวดฝีบาดลุกขึ้นมามากินยาพาราลงเอ๊ะปวดแห้งมาตัวนี้นี่ตัวนี้อืม
อืมค่ะ
อืม
ตัวเลขระบนตัวใดก็
ห้าสามห้าสี่
อายุ อายุนะบนห้าสิบสามอย่างห้าสิบสี่อย่างสิว่าอายุ
อืม อืม นี่ว่าตัวข่อยมักเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
อยู่ต่อไปจะต่อมามาถามนะบน
อืม
อืม
มาครั้งแรกว่าให้นำเด็กตัวเก่า
สอง
เออบ้านนี้มาถามอายุก็เรียกว่าหาสิบสามอย่างหาสิบสี่เออนี่ตัวข่อยมักเพิ่น
ห้าสี่ อืม ค่ะ
เพิ่นเพิ่นในบ้านข้อยก็สิซื้อแต่อย่าลืมซื้อเด้อเพิ่นว่ามันจะเอาไว้ไว้นะเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อสิออกไปไว้นี่เพิ่นว่าเนาะ
อืมมันจะเอาไว้ไว้นะเพิ่นว่า
ค่ะ
นะ
ใน
บนฝันเมื่อไรคะนี่
ฟันมันขึ้นว่า
ฝันเมื่อคืนว่าน
ต่อเอิ้น ต่อวีกเลย
เป็นโตวิกเลยเนาะ
อืม
เป็นเสียงปริศนาเอิ่นมาเนาะ
อืม
ค่ะ
มันขึ้นว่าอันนอนงีบนึงมันข้าตั้งแต่ปวดตัวนี้
เลยบ่ได้ฝัน
อืมพลิกพลิกทั้งนี้ทั้งนี้ก็เจ็บบัดพลิกไปก็
ฝัน
ค่ะ
บ่ได้
ค่ะ เป็นฝันโตวิกฝันขึ้นวานนี่เนาะ
อืม ทำมันขึ้นว่านี่
ค่ะ
ค่ะ เป็นเสียงปริศนาเป็นผู้ชายมาทั้งสอง
อืม อืม
ที่แรกนั้นเพิ่นบอกผู้ชายอีกผู้หนึ่งเพิ่นมาบอกนะบนว่าให้นะบนนำเด็กตัวเก่า
อืม
บ้านนี้อีกผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นก็ถามอายุนะบน
ถามอายุที่แม่นไปอั่นฟาดโกกะลางอยู่หั่นบ่จักคืออยู่ปากห้อง
ไปปั๊มกกใหม่วะ
โอ้สะ
ฟาดโกโกกะลางหม้องอั่นข้องพยาจัดการโตนลง
อยู่ข้อ อยู่ข้องบ่ค่ะ
สำคัญเลยเนาะ
อืม
อ๋อแบบว่า
เพราะว่าเขาเจ้าไปเอาเลขหลายตัวอยู่หั่น
ไอ้แต่ว่า
อยู่แถวๆนั้นเนาะ
อืมเอาบ่ได้ดอก
คือเจ้าไปเอาเลข
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นคือ
มีเจ้าเท่านั้นแหละเขาได้ก็ไผเฮาทางเห็นบ่ไกลๆ
เพราะว่าเพิ่น
เฮาอันหม้องเฮาพักนี่
เพราะว่าหมองเหียนของเพิ่นเนาะ
อืมค่ะแต่ก่อนต้นพร้าวอยู่หันก็เป็นพญานาค
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าน่ะบนนี่ไปไปตัดงาใหม่เพิ่นแม่นบ่
อันกกกะล่างอยู่ฝั่งทางพี่ดอกอันมันมันหม้องน้ำไหลโตนลงนะ
ค่ะ
ฟันเฮ็ดหม้องทิดเบ็ด
อืม
ค่ะ คือว่าไปตัดของเพิ่นเพิ่นได้นำมาเนาะ
อืม
ค่ะเพิ่นก็นำมาหา
เสียงปิดเสียงบาดนี้บ่แม่นผู้ใหม่บ่จักย้ายมาหรือลูกชายเพิ่นบ่จักคือ
เป็นเสียงผู้ใหม่แม่นบ่
อืม
อืม
น่ะบน
เฒ่านั้นจำได้ดีคักเฒ่าอันนั้นเฒ่าผู้เฒ่า
เขาผู้เฒ่าที่บอกเลขน่ะบนเพิ่นอยู่แม่นบ่
อืม
แต่ว่านี่เป็นเสียงผู้ใหม่
เสียงผู้ใหม่เสียงคนกลางคนลูกชายเราบ่จักคือ
อืมแบบว่าบ่แม่นเสียงผู้เก่าจั่งซั้นเนาะ
บ่ทันรู้จักบ่จักคือ
ค่ะสิเป็นลูกชายเจ้าที่เพิ่นเนาะ
อืม
ค่ะ
ไปนั่งคิดเวียดอยู่บ้านนี้จะจะกินข้าวก็บ่จะกินข้าวหิวน้ำก็บ่หิวน้ำร้อนก็ร้อนอ้าวบ่มีกล้วยสุกบ่เงยขึ้นพอดีกล้วยเครือหนึ่งอยู่ข้างกกพร้าว <laughs> กล้วยสุก
เป็นเห็นกล้วยพร้อม
สุกเต็มต้น
เออกล้วยสุกพอ
อืม
ว่าปากคือหมานใช่ป่ะมีสามหวี
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าชัดเจนเนาะเพิ่นก็
อืม
ค่ะ
บอกว่าเพิ่นมัก
อืม
ค่ะ
หาสามหาสี่มักพอดีเพิ่นว่าบ่นะบน
อืมนี่แหละตัวข่อยมักเพิ่นว่า
สิออกไว้ไว้นี่ล่ะเพิ่นว่า
อืมจะเอาไว้วันที่หนึ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขของอาบนเนาะค่ะก็ห้าสามห้าสี่ก็คือเป็นอายุเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
อืมห้าสามห้าสี่นี่
ซัมมาเลขผีมักเนาะละบนเนาะ
อืม
ค่ะ
มาบอกให้ละบนซื้อนำเนาะ
อืมงานวันลูกชายเราอยู่เดี๋ยวสิลงไปใหม่จังมื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ละบนก็มีเพียงซ้ำนี้แม่นบ่ละบน
อืมชิ้นชิ้นรับก่อนจังสิไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลงไปให้น้ำมันบกก่อน
ค่ะ ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะค่ะขอบคุณนะบนในหลายๆเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะบนค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของนบนค่ะค่ะนบนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผีเอิ้นมาใส่เพิ่นว่าเนาะค่ะเอิ้นมาใส่บอกให้ซื้อเลขอายุของตัวเองเพิ่นว่าเนาะค่ะตัวเลขของนาบนค่ะเพิ่นว่ามันสิออกอายุเจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะอายุนาบนก็ห้าสามอย่างเขาห้าสิบสี่เนาะค่ะค่ะตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะที่ผีเอิ้นบอกให้ซื้อค่ะเพิ่นว่าสิออกอายุเจ้านั่นละเพิ่นว่าเนาะค่ะห้าสามห้าสี่ค่ะอายุของนบุญย่างเขาห้าสิบสี่ค่ะอายุเพิ่นเนาะค่ะวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของนบุญเนาะค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจ้คำก็ขอฝากช่องเจ้คำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หม่องใดเจ้คำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ